สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในช่อง PPK Travel นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแพรก็จะมาพูดถึงการดูแลครรภ์ในช่วงไตรมาสแรกนะคะ แล้วก็อาการของคุณแม่ในช่วงนี้นะคะ 1-3 เดือนนะคะ ช่วงไตรมาสแรกเนาะ ช่วงนี้ก็แพรก็ยัง เฉยๆอยู่นะคะ ไม่มีอาการแพ้ท้องใดๆนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าในไตรมาส ในช่วง 2 เดือนแรกนะคะกำลังจะเข้าช่วง 2 เดือนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ ท้องเริ่มโตขึ้นเยอะแล้วนะคะ มีแต่คนทักนะคะว่าทำไมท้องนี้ทำไมท้องโตจังเลยโตไวจังเลยตั้งแต่ แรกๆนะคะ ก็คือยังไม่มีใครรู้ว่าท้องนะคะ แล้วก็ พอมีคนรู้ว่าท้องแพรก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ พอมีคนรู้เยอะๆว่าท้องเริ่มโตขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดนะคะว่า ท้องนะคะ มีแต่คนทักว่าทำไมท้องโตจัง ท้องใหญ่จังนะคะ บางคนก็ทักว่าได้ฝาแฝดหรือเปล่า อันนี้แพรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้ไปอุลตราซาวด์นะคะ ยังไม่ได้ ดูว่า น้อง เป็นตัว อ่อนยังไงนะคะ แพรก็มีนัดกับคุณหมอในวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะคะ ก็จะเป็นการอุลตราซาวด์ครั้งแรกนะคะ ของท้อง นี้นะคะ ก็ ช่วงนี้ก็ยัง ไม่มีอาการแพ้ใดๆนะคะ ก็คือแพรก็ยังกินทุกอย่างได้ปกตินะคะ ก็คือกินได้ทุกอย่างนะคะ ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่อะไรเลยนะคะ ก็กินอาหารพวก ผัดผัดทอดๆแล้วก็อาหารอีสานนะคะ กินได้นะคะ แล้วก็ พวกของหวานของเปรี้ยวนี่ก็เริ่มกินได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้แพรเริ่มมีอาการแบบ รสชาติลิ้นมันเหมือนจะ อยากกินเปรี้ยวๆนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆ ตอนช่วง 1 เดือนแรกเริ่ม ช่วงเข้าช่วงสัปดาห์ที่ 4 นะคะแพรกินแต่ของหวาน ช่วงนั้นก็คือเน้นหวานมากเลยนะคะ ก็คืออยากกินแต่ของหวาน อยากกินแต่พวก ขนม พวกเค้ก พวก อะไรเกี่ยวกับอะไรที่มันหวานๆนะคะพี่แบบอยากกินแต่แบบของพวกนั้นนะคะ แล้วก็ อาหารแมวก็กินพวกพิซซ่านะคะ ช่วงแรกๆเลยอยากกินมากก็คือพิซซ่าสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ มากินผลไม้ก็กินพวกเน้นไปพวกทุเรียนนะคะ ช่วงนี้ฤดูกาลทุเรียนนะคะ ก็เลยแบบของโปรดนะคะ กินแบบเพื่อลูก เพราะว่าคุณหมอบอกว่า ทุเรียนมันดีต่อเด็กทารกนะคะ ก็คือช่วงไตรมาสแรก 1-3 เดือนนี่ก็คือ ให้เน้น โฟลิกนะคะ ที่มันช่วยสร้างเซลล์สมองให้ลูกนะคะแล้วก็ที่ มันจะไม่ทำให้ลูกเป็น อะไรนะโรค ปากแหว่งเพดานโหว่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือ ตั้งแต่รู้ว่าตั้งครรภ์นะคะ แพรก็ไปฝากครรภ์เลยนะคะ ก็คือไม่ได้รีรออะไรเลยนะคะพี่ๆเพราะว่าแพรว่า ถ้าเรารู้ตัวเร็วว่าเราตั้งครรภ์แล้วก็ไปฝากครรภ์เร็วมันจะดีที่สุดนะคะ แต่ว่า เราจะได้มีคำแนะนำจากแพทย์นะคะ ว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไง ต้องบำรุงยังไงนะคะ แล้วก็ จะได้ตรวจเลือด เพื่อดู ความผิดปกติของร่างกายของเรานะคะ มันเป็นผลดีกับเราเองนะคะว่า บางคนก็บอกนะคะว่าครรภ์ยังอ่อนอยู่อย่าเพิ่งไปอะไรประมาณนี้ก็มีหลายคนนะคะ ที่แนะนำแพรบอกว่าให้รอไปอีกก่อน แต่ว่าแพรคิดว่า ไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่า คิดว่า เพราะว่าเรารู้ว่าเราท้องเราเพื่อความชัวร์นะคะ เราก็ไปฝากครรภ์เลยจะดีกว่านะคะ ถึงจะไม่ได้อุลตราซาวด์แต่ว่าเราก็ได้ตรวจเลือดตรวจอะไรเพื่อดูว่ามีความผิดปกติอะไรเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าแฟนหรือว่าอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ เราก็ เตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับร่างกายเพื่อที่จะ ตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็จะได้บำรุงร่างกายตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างที่แพรพูดนะคะ ก็คือ บำรุงนะคะ แพรก็เริ่มบำรุงตัวเองเยอะนะคะ เพราะว่าท้องนี้รู้สึกว่าแพรจะไม่ค่อยแพ้นะคะ ไม่เหมือนตอนท้องน้อง iPad นะคะ ตอนท้องลูกคนแรกก็คือแพ้หนักมากนะคะ ช่วง ไตรมาสแรกก็คือ 1-3 เดือนก็คือแพ้จนแบบซูบผอมนะคะ แล้วก็ผิวดำนะคะ กินอะไรไม่ค่อยได้เลยตอนนั้นก็คือน้ำหนักลดเยอะมากนะคะ ส่วนท้องนี้ก็คือกินได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ ผิวพรรณก็คือเปล่งปลั่งแล้วก็ไม่มีสิวนะคะพี่ไม่มีสิว แล้วก็ไม่เกิดฝ้าอากาศอะไรด่างดำอะไรเหมือนท้องน้องลูกผู้ชายนะคะ รอบนี้ก็คือแพรสามารถกินทุกอย่างได้หมดเลยค่ะไม่แพ้ท้องไม่มีอาการแพ้ท้องใดๆนะคะ แล้วก็ นอนกินอิ่มนอนหลับปกตินะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ จะบำรุงน้อง เยอะๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ สร้างเซลล์สมองนะคะกำลังก่อสร้างเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แม่ๆในช่วงตั้งครรภ์ไตรมาสแรกก็ต้องดูแลเอาใจใส่นิดนึงนะคะ แต่ว่าน้ำหนักของแพรช่วงนี้ก็ขึ้นมาประมาณ2 กิโลแล้วนะคะ ก็ กินเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ คุณแม่ก็คืออยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำอะไรก็คือมีแต่กินกับนอนนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ทำงานบ้านนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเริ่มเหนื่อยนะคะ เหนื่อยเริ่มเข้าช่วง เดือนที่2แล้วก็ท้องก็เริ่มโตขึ้นนิดนึง แล้วก็ทำอะไรก็เริ่มจะลำบากแล้วนะคะ คุณแม่ก็คือตั้ง <laughs> รับไว้แล้วนะคะว่า เดี๋ยวต่อไปถ้าขึ้นช่วงเดือนที่3เนี่ยก็คือ จะเริ่มทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะแล้วแพรวก็ ตอนนี้คือกังวลเกี่ยวกับหน้าท้องมากเลยนะคะเพราะว่ามันท้องมันเริ่มโตอย่างเห็นได้ชัดแล้วทีนี้แพรวก็ กลัวแบบท้องหน้าท้องแตกลายนะคะแพรวก็มีครีมบำรุงแบบนี้นะคะครีมบำรุง ของ ซื้อมาจากใน TikTok นะคะของโจเซ่นะคะ ก็เห็นเขารีวิวกันเยอะมากนะคะ เห็นเขารีวิวกันเยอะมากว่าเห็นใช้แล้วเห็นผลนะคะแพรวก็เลยซื้อมาลองใช้ดูนะคะ3กระปุก ก็น่าจะคิดว่าน่าจะใช้ได้จนถึงคลอดเลยนะคะ3กระปุก นะครีมเข้มข้นมากนะคะนี่แบบนี้นะคะ ลองใช้ดูแล้วก็น่าแบบว่าแพรคิดว่ามันน่าจะเห็นผลนะคะเพราะว่า ท้องเริ่มขยายใหญ่มากตอนนี้นะคะก็คือประมาณนี้เลยพี่ๆคิดดูดิว่าสองเดือนอะ2 เดือนนะคะเนี่ย ก็คือแบบทุกคนแบบคิดว่า เฮ้ยมันไม่ใช่3 เดือนแล้วเหรอ4 เดือนแล้วเหรอเขาบอกคือมันท้องใหญ่ ท้องใหญ่ แตกต่างจากคนแรกมากก็คือ พี่ๆที่เขาเห็นแพรตอนแพรท้องน้องไอแพดเนาะก็คือแบบท้องเล็กตอนช่วงแรกๆก็คือยังไม่รู้เลยนะแพรท้องได้3 เดือนแล้วถึงรู้นะคะก็คือไปฝากเลือดเจาะเลือดอะไรก็ยังโอเคนะคะก็ปกติแต่ว่าตอนนั้นก็คือแพ้ท้องหนักมากนะคะแพ้ท้องหนักมากไม่เหมือนท้องนี้นะคะก็คือแตกต่างกันมากเลยนะคะท้องนี้แต่ว่า แพรก็คิดภาวนานะคะว่าขอให้เป็นผู้หญิงนะคะท้องนี้ <laughs> เพราะว่าท้องที่แล้วได้น้องผู้ชายแล้วนะคะก็เลยอยากได้ผู้หญิงอีกคนนึงนะคะก็คือ ในใจนะคะก็คืออยากมีแค่2 คนนะคะ ดาดีก็อยากได้ผู้หญิงนะคะ <laughs> อยากได้น้องผู้หญิงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะก็คือช่วงไตรมาสแรกแพรก็จะดูแลตัวเองเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เขา จะทำอะไรก็ ต้องรอก่อนนะคะรอให้ น้องโตกว่านี้ก่อนนะคะก็คือให้ครรภ์แข็งแรงก่อนนะคะแพรถึงจะ เริ่ม เดินเริ่มออกกำลังกายนะคะเริ่มเตรียมตัวที่จะ คลอดน้องนะคะช่วงนี้แพรก็ต้องอยู่เฉยๆก่อนนะคะเพราะว่าช่วงไตรมาสแรกคลอดน้องยังอ่อนๆอยู่นะคะก็ทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะคะ ก็ฝากติดตามฝาก กด เป็นกำลังใจให้กับแม่แพรวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่า น้องจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะบางทีคุณแม่อาจจะตรวจนิดก็ได้นะคะเพราะว่าเพื่อความชัวร์ ตอนแรกแพรวก็นี่แหละ คุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ บอกซาวสองครั้งว่าได้ผู้หญิง พอออกมาแล้วเป็นผู้ชายนะคะ รอบนี้แพรก็เลยคิดว่าแพรจะตรวจเพื่อ ความชัดเจนเพื่อความชัวร์นะคะ ว่าน้องเป็นผู้ชายและผู้หญิงเราจะได้เตรียม ของสำหรับน้องให้ถูกต้องนะคะ เพราะคุณพ่อ ก็จะได้รู้แล้วก็ จะได้เตรียมตัวถูกนะคะว่า จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตรวจดูดีๆ เพื่อความชัวร์มันก็จะเตรียมของไม่ถูกนะคะ เหมือนน้อง iPad นะคะ บอกว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิง พอคลอดออกมาเป็นผู้ชายนะคะ สิ่งที่เตรียมไว้สีชมพูทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆ ก็คือ <laughs> แบบตอนนั้นก็คือโอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือ ช่วงเราก็ไม่ได้ซื้อของมาเยอะนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันแค่เป็นสีชมพูนะคะ <laughs> ก็คือมันมีการผิดพลาดนะคะ แต่ว่าแพรว คนนี้ก็คือแพรจะไม่ให้มีการผิดพลาดนะคะ ก็คือเอาแบบ100%แบบชัวร์ๆไปเลยนะคะ ก็คือจะตรวจนิฟนะคะ ตรวจนิฟเพื่อดูว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เพราะว่าบางครั้งมันการอุลตราซาวด์เฉยๆมันดูมันอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าถ้าแบบว่าเราดูว่าเป็นผู้ชายแล้วออกมาเป็นผู้หญิงเนี่ย อย่างนี้ก็ยังพอว่านะคะ เพราะว่า สิ่งที่เตรียมไว้จะเป็นสีฟ้าหรือสีอะไรมันก็สามารถใช้ได้กับผู้หญิง แต่ว่าถ้าเป็นสีชมพูมันไม่สามารถใช้ได้กับผู้หญิงนะคะพี่ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่แพรวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย